Unlock Digital
บนโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย ซึ่งมีที่มาจากหลากหลายแห่ง หากไม่รู้จักวิธีในการจัดการข้อมูลเหล่านั้น ก็อาจจะทำให้ข้อมูลที่มีอยู่ กลายเป็นข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ ทุกวันนี้ยังมีผู้คนมากมายเข้าใจผิดว่า Big Data คือการเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่อย่างเป็นระบบเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริง การสร้างมูลค่าเพิ่มจากข้อมูลเหล่านั้นต่างหาก คือ Big Data ที่แท้จริง เพราะการเก็บข้อมูลไว้เฉยๆ โดยไม่นำมาใช้ประโยชน์ ไม่ได้ก่อให้เกิดคุณค่าในด้านใด ดังนั้น Big Data จึงกลายเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรูปภาพ เสียง วิดีโอ เนื้อหา ตัวเลข ตาราง ที่เก็บไว้สำหรับการวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูล เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สำหรับในโลกของธุรกิจ Big Data มีความจำเป็นมาก เพราะข้อมูลที่เก็บรวบรวมไว้สามารถนำมาวางกลยุทธ์ วิเคราะห์ตลาดปัจจุบัน รวมถึงวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค เพื่อกระตุ้นยอดขาย นำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงกลุ่มคนได้เป็นจำนวนมาก พฤติกรรมการเล่นโซเชียลและการเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ จะบ่งบอกแนวโน้มและความสนใจของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามหากจะนำ Big Data มาใช้ในธุรกิจ จำเป็นต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร หรือต้องการนำ Big Data มาแก้ปัญหาในเรื่องใด โดยอาจจะนำเครื่องมือสำเร็จรูปมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ได้ เมื่อทราบความต้องการแล้ว จึงเริ่มนำข้อมูลที่จำเป็น และเกี่ยวข้องกับธุรกิจมาวิเคราะห์ เช่น จำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์ จำนวนผู้มีปฏิสัมพันธ์ ยอดกดไลค์ กดแชร์ สถิติการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ Search Engine เป็นต้น เมื่อคุณได้สถิติข้อมูลที่จำเป็นเหล่านี้แล้ว ขั้นตอนการวิเคราะห์จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่ทำให้คุณทราบว่า ความต้องการส่วนใหญ่ของผู้บริโภคคืออะไร หรือมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของออนไลน์บ้าง ปัจจุบันมีคนสนใจทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์หรือในโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ Instagram หากคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง แน่นอนว่าคุณจะต้องพบคู่แข่งทางการค้าอีกจำนวนไม่น้อยในโลกออนไลน์ ด้วยเหตุนี้ Big Data จึงถือได้ว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เพราะการเก็บสถิติข้อมูลต่างๆ ผ่านการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต มีส่วนทำให้การวิเคราะห์ตลาดและความต้องการของผู้บริโภคแม่นยำมากขึ้น ดังนั้น หากผู้ประกอบการรู้จักวิธีนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ เชื่อว่า Big Data จะเป็นคลังข้อมูลที่สำคัญสำหรับธุรกิจของคุณอย่างแน่นอน